พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ประกาย คู่มือภาวนาประจำวัน ดิฉัน กฤติยาแสนทวี วันนี้ขอเสนอบทเรียน การสู้รบกับคนคานาอัน บทเรียนจากพระคัมภีร์ ผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่ง ข้อเก้าถึงสิบห้า พระธรรมข้อที่เก้า และภายหลังคนยูดาห์ได้ลงไปเพื่อสู้รบกับคนคานาอัน ผู้ซึ่งอาศัยอยู่ในแดนเทือกเขา และในภาคใต้และในหุบเขา การยึดครองแผ่นดินพระสัญญาโดยชาวอิสราเอลนั้นเป็นเรื่องของการต่อสู้อย่างต่อเนื่องกับชาวคานาอัน ผู้ซึ่งเขาได้ขับไล่แต่ไม่ได้กำจัดตามที่พระเจ้าได้บัญชาไว้ ตอนนี้โยชูวาก็เสียชีวิตแล้ว และพวกที่เหลืออยู่ก็ดูเหมือนว่าได้ตั้งรกรากอีกครั้งหนึ่งซึ่งทำให้อิสราเอลจำเป็นต้องทำให้พวกเขามาร่วมมือกันทางการทหารอีกครั้งหนึ่ง อิสราเอลในแผ่นดินคานาอันก็เป็นเหมือนคริสเตียนในโลกปัจจุบัน ศัตรูของพระเจ้าที่มีความกร้าวแกร่งไม่มีวันพร้อมที่จะยอมแพ้โดยไม่ต่อต้านอย่างถึงที่สุด อิสราเอลรับรู้ได้ว่าศัตรูเหล่านี้อยู่ทุกหนทุกแห่ง ไม่ว่าจะเป็นบนภูเขา ในหุบเขา และทางทิศใต้ ในเมื่อยังไม่ถูกกำจัดอย่างสิ้นเชิง ศัตรูเหล่านี้ก็จะก่อกวน ทดสอบ และล่อลวงครั้งแล้วครั้งเล่า เฮโบรนถูกมอบไว้ในมือของคาเล็บ แต่เขาก็ยังจะต้องขับไล่มนุษย์ยักษ์ชาวอานาคเพื่อยึดครองนครนั้น เช่นเดียวกับแผ่นดินคานาอัน โลกเรานี้ก็เป็นอาณาจักรของซาตาน เป็นที่ที่มันมีฐานที่มั่นอยู่ชั่วคราว และถึงแม้ว่าคริสเตียนอาศัยในโลกนี้ด้วยพระประสงค์อันสูงสุดของพระเจ้า แต่เราก็เป็นเพียงผู้เช่าอาศัยชั่วคราว เป็นผู้สัญจรที่เดินทางผ่านแผ่นดินขององค์อิมมานูเอล ไปสู่บ้านอันถาวรของเราที่อยู่เบื้องบน ตลอดการเดินทางของเรานั้น เราต้องต่อสู้กับชาวคานาอัน ธรรมชาติเดิมอันเป็นมลทินของเราก็ลุกโชนอยู่ภายใน เพื่อทำให้เราเสื่อมลงและสะดุดไม่ว่าจะเป็นสิ่งเย้ายวนของโลกนี้ กิเลสตัณหาของร่างกาย ความโลภ ความยโส การเอาแต่ใจตนเอง การมีจิตใจหยาบกระด้าง คำพูดที่ไม่สร้างสรรค์ ความโกรธ ความมุ่งร้าย ทั้งสิ้นนี้ไม่เคยหยุดที่จะล่อลวงและท้าทายเรา ไม่ว่าเราจะหันไปทางใด ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า แสวงหาหนทางที่จะเอาเรากลับไป และจะไม่มีวันปล่อยให้เราอยู่อย่างสงบ ด้วยการพึ่งพาพระกำลังของพระเจ้าเท่านั้น ที่จะทำให้สาวกและทหารของพระองค์เดินหน้าต่อไป พร้อมกับรักษาความเชื่อศรัทธาและต่อสู้กับมารได้ และผู้นั้นที่บากบั่นจนถึงที่สุดและยึดมั่นไว้จะได้รับรางวัลแห่งชัยชนะ ข้อคิด เรายาตราสู่ซิโยน สุดแสนสง่างามคือซิโยน เรายาตราขึ้นไปสู่ซิโยน นครแสนงดงามของพระเจ้า ท้ายสุดนี้ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอพระองค์เมตตาประทานกำลังให้เรามีใจอดทน เข้มแข็ง ต่อสู้กับความบาปของโลกนี้ ขอพระองค์เมตตาที่เราจะบากบั่นไปจนถึงหลักชัย ถึงวันที่จะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีจากพระองค์ร่วมกัน อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน